ฮัลโหลเช็คทดสอบ Elon Musk CEO ของ Tesla กล่าวว่าเขาจะสนับสนุน Doge ในทุกที่ที่ทำได้ เพื่อตอบสนองต่อข่าวที่ The Boring Company ยอมรับ Dogecoin เป็นค่าตอบแทนสำหรับการเดินทาง Elon Musk เป็นผู้สนับสนุน Dogecoin นับตั้งแต่เขากล่าวในเดือนเมษายนปี 2019 ว่าเหรียญมีมเป็นสกุลเงินที่เขาโปรดปรานมากที่สุด เขาเป็นผู้สนับสนุน Dogecoin อย่างแข็งขัน ในช่วงสัปดาห์ที่นำไปสู่การปรากฏตัวของ Elon Musk ในรายการ Saturday Night Live Dogecoin ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนพฤษภาคมปี 2022 ในวันนี้ CEO ของ SpaceX ยังคงเป็นผู้สนับสนุน Dogecoin อย่างแข็งแกร่ง ตามที่รายงานโดย U-Today ก่อนหน้านี้ Elon Musk กล่าวว่าเขาจะสนับสนุน Dogecoin ต่อไปและให้เหตุผลว่า ฉันเพิ่งรู้จักคนจำนวนมากที่ไม่ได้ร่ำรวยมากนัก ซึ่งคุณรู้ว่าสนับสนุนให้ฉันซื้อและสนับสนุน Dogecoin ฉันกำลังตอบสนองต่อคนเหล่านั้น เมื่อไม่นานมานี้บิลลี่มาคูดผู้ร่วมก่อตั้ง Dogecoin ทวิตว่าเขาต้องการให้ผู้คนใช้มันเพื่ออะไรบางอย่าง ซึ่ง Elon Musk กล่าวว่า Tesla และ SpaceX อาจจะเป็นมากกว่านั้น ในการให้สัมภาษณ์เมื่อเร็วๆนี้ Elon Musk กล่าวว่า SpaceX อาจยอมรับ Dogecoin และจะรับชำระเงินค่าสินค้าในไม่ช้า เช่นเดียวกับที่ Tesla ซึ่งยอมรับแล้ว บริษัท Boring Company ของ Elon Musk อนุญาตให้ลูกค้าชำระเงินด้วย Dogecoin onto the Roof ซึ่งเป็นระบบขนส่งมวลชนในลาสเวกัส และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Dogecoin นั้นมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 0.069 ต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ ในสัญญาณทางเทคนิคกราฟ time frame 1 สัปดาห์ตัวชี้วัด MACD เริ่มส่งสัญญาณของการกลับตัวของราคาอีกครั้ง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ